ปกติอาจารย์อดัมเคยเข้าครัวไหมคะ
กดปุ่มไมโครเวฟค่อนข้างบ่อยฮะ <laughs> และเมนูของวันนี้คือ แกงพะแนงหมูพะแนงหมู Pork in ground peanut coconut cream curry
อาจารย์อดัมเปิดไฟได้เลย
หมุนเลยใช่ไหม
เราใช้ไฟอ่อนก่อน
เพราะทำไฟแรงนะครับทุกคนฮะไม่ได้อ่อนนะฮะ คำตอบคือ งึงงักงักงักมันเป็นงึงงักงักงักโอ้โหจังที่มันต้องถอนจริงๆล้อเล่นครับเมื่อคืนไม่ได้ดื่มนะสวัสดีครับทุกคนนะครับผมอาจารย์ Adam Bradshaw วันนี้มาอยู่ในรายการเปิดหม้อ Go-Inter ชัดเวอร์ วันนี้จะมาทำอาหารกับผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นก็คือคนสวยคนนี้น้องฝนหมีมีหม้อ โอ้
สวัสดีค่ะอาจารย์อดัม
สวัสดีครับอยากจะรู้นะครับว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับ
เดี๋ยวรอทีมงานเอาหม้อเข้ามาก่อนดีกว่าค่ะ
อู้เย้โอเค วางตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ปกติอาจารย์อดัมเคยเข้าครัวไหมคะ
ก็มีบ้างครับกดปุ่มไมโครเวฟค่อนข้างบ่อยฮะเกือบทุกวันนะฮะ <laughs> งั้นต้องต้องทำเมนูอะไรฮะวันนี้โอ้
เดี๋ยววันนี้ลองดูกัน
หม้อเลยครับ อยู่ในหม้อ Let's open up the pot และเมนูของวันนี้คือ นี่ครับ แกงพะแนงหมูพะแนงหมู อ่าชัดไหม
แกงพะแนงหมู
อ๋อต้องออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมฮะแกงพะแนงหมูนะครับโอเคถ้าฝรั่งเห็นนะเขาแบบเห็นตัวเคเขาแบบแข็งหรือแข็งก็ไม่ไม่รู้อ่ะเขายังไม่มีวรรณยุกต์ตรงนี้อาจจะแข็ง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 ได้หรือจะแปลเป็นอังกฤษอะไรดีนะฮะเคยเห็นเขาเขียนเป็น pork in ground peanut coconut cream curry เป็นเมนูไทยอย่างนี้เราก็ใช้ทับศัพท์ได้เลยนะฮะหรือเราจะเรียกเป็น Penang pork curry ก็ได้ลองพูดสิ
พะแนง pork curry
โอเค ใช่แต่ว่าเราจะออกตัว R เป็นตัว L ไม่ได้ต้อง curry
พะแนง pork curry
โอ้ชัดเวอร์จริงๆฮะเหมาะกับรายการนี้มากเลยครับ แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับเนี่ย What are the ingredients อ่ามีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวรอทีมงานสักครู่นะคะ หัวใจหลักสำคัญของแกงพะแนงหมูนะคะก็จะเป็นเรื่องของพริกแกงพะแนงค่ะในพริกแกงพะแนงเนี่ยมันจะมีสมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศหลากหลายชนิดมากเลย
แล้วส่วนผสมของพะแนงหมูมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเป็นพริกแกงพะแนงพริกแกงพะแนงเนี่ยจะประกอบไปด้วยพริกชี้ฟ้าแห้งสิบเม็ดค่ะ
ที่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า dried goat pepper แล้วต่อด้วยอะไรบ้างครับ
พริกขี้หนูแห้งสิบเม็ดค่ะ
อันนี้จะเรียกว่า dried chili อย่าลืมนะครับเราจะพูดว่า dried ที่แปลว่าแห้งนะไม่ใช่ died ที่แปลว่าตายไปแล้วนะมันไม่ใช่พริกที่ตายไปแล้วมันคือ dried ที่แห้งไปแล้ว dried chili อ่ะ
เกลือสมุทรหนึ่งช้อนชา
Sea salt.
ผิวมะกรูดหนึ่งช้อนชา
Kaffir lime skin.
ข่าซอยหนึ่งช้อนชาค่ะ
Galangal.
ตะไคร้ซอยยี่สิบกรัมค่ะ
อ๋อนี้ง่ายๆครับ เลมอนการ์ดนะครับ
เลมอนกราส
อ้าว อะไร
ใช่หรือเปล่าอาจารย์
อ๋อ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ <laughs> พูดถูกนะครับต้องเป็น lemon grass ไม่ใช่ lemon lemon กรอ grass
รากผักชียี่สิบกรัมค่ะ
อ๋อ coriander roots
ลูกผักชีสองช้อนชา
แต่ถ้าเป็นเมล็ดพืชเราเรียกว่า seeds coriander seeds
กระเทียมสิบกรัมค่ะ
อันนี้ garlic
หอมแดงซอยสิบห้ากรัม
shallot
พริกไทยขาวเม็ดหนึ่งช้อนโต๊ะ
white pepper
ตามด้วยขมิ้นหนึ่งช้อนโต๊ะ
turmeric
ยี่หร่าสองช้อนชา
คำนี้ออกเสียงได้สองแบบนะครับคือจะเป็น cumin หรือเหมือนกำลังมาครับ cumin
แล้วก็จะมีเป็นกะปิสองช้อนชา
อ๋อ shrimp paste
อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นถั่วลิสงคั่วสองช้อนชาค่ะ
ถ้ามีอะไรที่คั่วนะครับก็คือ roasted เติม ed เพราะว่ามันคั่วไปแล้วเป็น roasted peanuts เยอะมากนะครับส่วนผสมนะครับถ้าจะมานั่งทำเองนะครับคงจะทำไม่ได้นะครับ
ฝนเตรียมเป็นพริกแกงสำเร็จรูปมาแล้วด้วยค่ะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะแล้วก็ไปทำต่อทานได้ที่บ้านด้วยค่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะเราจะเริ่มจากการตั้งไฟอ่อนก่อนเลยอาจารย์อดัมเปิดไฟได้เลย
หมุนเลยใช่ไหมเบรกนิดหน่อยนะฮะทุกคนนะฮะโอ้มาแล้วโอเค
เราใช้ไฟอ่อนก่อน
เพราะลำไฟแรงนะครับทุกคนฮะไม่ได้อ่อนนะฮะ
ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวอาจารย์อดัมเอาหัวกะทิใส่ลงไปในหม้อก่อนเลยค่ะ
เราจะเรียกว่า coconut milk down into the pot. Here we go.
ก็ใส่
Next.
พริกแกงพะแนงค่ะ
โอเค
ใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนค่ะอาจารย์
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับโอเค
คนได้เลยค่ะ
โอเคเคยได้ยินเพลงบ๊อบมาเล่ไหม Stir it up little darling รู้ท่อนเดียวแต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนหัวกะทิเริ่มแตกมัน แตกมันแล้วค่ะแล้วก็เริ่มหอมแล้วด้วย
อืมหอมครับต่อไปจะใส่อะไรครับ
เราจะใช้หมูทั้งสองส่วนเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหมูสันใน
ครับ Pork tenderloin.
แล้วก็ใส่หมูสันคอลงต่อได้เลยค่ะ
โอเค Pork neck.
ที่เราเลือกใช้หมูทั้งสองส่วนนะคะก็เพราะว่าถ้าเราใช้แต่หมูสันคออย่างเดียวเนี่ยแกงพะแนงจะมันมากเกินไปเราก็ใช้ทั้งหมูสันในแล้วก็สันคอหมูด้วยทำให้ได้สอง texture เลยทั้งความมันนะคะแล้วก็ความนุ่มจากสันในด้วยค่ะเราจะคนพอเนื้อหมูโดนความร้อนนิดนึงเราก็สลับไปเรื่อยๆหมูก็จะสุกทั่วกันค่ะ
โอเค อ๋อ คือจะบอกว่ากินแกงพะแนงหมูมาหลายรอบครับแล้วไม่เคยรู้ว่ามันมีหมูสองแบบ
จริงๆเราเลือกใส่แบบไหนก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราอยากให้มันมีความพิเศษแล้วก็เคี้ยวสนุกขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเราใช้สันในอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมัน แต่ถ้าใช้สันคออย่างเดียวก็คือมันจะมันมากเกินไปค่ะอาจารย์
อ๋อ เรารู้ไหมว่าภาษาอังกฤษเนี่ย คือหมูก็คือ
pork
pork คือเนื้อหมูนะฮะแล้วถ้าเป็นสัตว์หมู
พริก
pig ถ้าเป็นหมูเนี่ย ร้องยังไง
หมูมันร้องยังไงหมูมันร้องอูดอูด
เออ <laughs> อุดอุดอะไรอุดอุดโอ้ที่อเมริกาไม่ได้ร้องอุดอุดเลยร้องอะไร oink oink
อ๋อ โอ้ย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 
oink
โอ้ย
oink oink <laughs> แล้วอ่ะไก่ขันน่ะ
เอกอีเอกเอก
ไม่เหมือน
ต้องต้องร้องยังไงคะ
ฝรั่ง ก็กระดูดูเห็นไหมใครคิดว่าของฝรั่งเหมือนกว่าหรือของไทยเหมือนกว่านะฮะเดี๋ยวอดัมเอาแบบฝรั่งก็ได้ฮะ
ค่ะ
อันนี้แบบไทยนะฮะเดี๋ยว <coughs> โอ้เหมือนมากเหมือนมากเออโอเคเชิญครับ
เอกอีเอกเอก
ยอมครับยอมยอม แล้วก็หูหนวกไปด้วยนะฮะ เริ่มสุกยัง
อันนี้หมูเริ่มสุกแล้วค่ะอาจารย์ แล้วเดี๋ยวเราปรุงรสกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ใส่น้ำปลาก่อนเลยค่ะ ใส่สักครึ่งนึงก่อน
All right, a little bit of fish sauce. Here we go.
ใส่ใส่ครึ่งเดียวก่อนนะคะอาจารย์
หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาโอ้
แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ
คนไหม Okay, let's add a little sweetness with some coconut sugar. Okay. ติดครับ
อันนี้ใช้ช้อนช่วยค่ะ
ช้อนก็ได้ โอ้โห เอาไม่ใช่ โอ้
แล้วก็ใส่หัวกะทิต่อได้เลยค่ะอาจารย์
All right, here we go. A little coconut milk.
เร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะอาจารย์
อ๋อ เริ่มเห็นสี
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดแล้วก็ลองชิมรสดู
ฝรั่งสงสัยภาษาไทยคำหนึ่งคือเมื่อกี้บอกว่าเราจะเคี่ยว อ้าว เคี่ยวผมรู้จักอะฟันเคี่ยว แต่เคี่ยวแปลว่าคนอะใช่ไหมคน
ใช่ค่ะ
อ๋อ เคี่ยวคือคนด้วย ฝรั่งก็จะใช้คำว่า simmer S I M M E R simmer จริงๆ มีคำถามจะถามนะครับ คือฝรั่งเขาจะสับสนระหว่างแกงพะแนงนะครับ แล้วก็แกงเผ็ด ที่เขาเรียกว่าเป็น red curry แกงแดง ตกลงมันต่างกันขนาดไหน
มันมีความเหมือนแล้วมันก็มีความต่าง เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น red curry ใช่ไหมคะแต่ว่าแกงแดงแล้วก็แกงพะแนงเนี่ยมันมาจากพื้นฐานที่เป็นส่วนผสมเดียวกัน
อืม
แต่ว่าแกงพะแนงจะแตกต่างกันตรงที่ว่ามันจะมียี่หร่าแล้วก็ลูกผักชีเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีถั่วลิสงคั่วป่น
อืม
ตัวเนี้ยแกงพะแนงเนี่ยจะได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียหรือว่าอาหรับ ก็เลยใส่ถั่วเพิ่มเข้ามาค่ะ
อืม
หลังจากที่หมูสุกแล้วนะคะจาดำเราก็จะใส่หางกะทิเพิ่มลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ
Diluted coconut milk.
แล้วเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือช่วยเพิ่มสีสัน
Red goat pepper. All right, here we go.
แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดซอย
Kaffir lime leaves.
อย่างสุดท้ายก็คือถั่วลิสงคั่วบดค่ะ
Okay, so roasted peanuts.
คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ
ได้
น่าจะได้ที่แล้วนะคะอาจารย์ ใส่ชามได้เลยค่ะอาจารย์
โอเค
อาจารย์อารามรู้ไหมคะว่าแกงพะแนงหมูเนี่ยติด Top สิบ Taste Atlas ของปีนี้ด้วยนะคะ เป็นที่หนึ่งในหมวดของสตูด้วย ก็คือได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยว่าเป็นแกงที่มีรสชาติเค็มมันหวานแล้วก็กลมกล่อมที่สุดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงพะแนงหมูของเรา เดี๋ยวเราจะตกแต่งจานกันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงกันค่ะ
ได้ครับ Red goat peppermint. Oh, beautiful. อ่าเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะอันนี้
โอ้โหทำอาหารไทยอย่างนี้ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดจริง ๆ นะ จะบอกว่าง่ายมากไหมมันเอาอย่างนี้ ภาษาอังกฤษก็จะมีสำนวนนะครับ ก็คือ patience is a virtue แปลว่าความอดทนมันคือคุณธรรมอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราจะทำอาหารให้มันแบบสวยงามแบบนี้อร่อยแบบนี้มันก็ต้องใช้ความอดทน จริงไหมครับ
ทำอาหารต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ ถึงจะได้ของอร่อยกิน
ใช่ ต้อง simmer down ใช่ไหม
Simmer down
simmer down a little bit แล้วก็ก็ไปได้นะครับอ่าฝีมือฝรั่งหน้าตาอย่างนี้มันผ่านไหม
ผ่านค่ะ อันนี้ถือว่าดูดีมากเลยค่ะ
ใช่ไหม อันนี้ top สิบหรือเปล่า อันนี้ top สิบแล้วอันนี้ number one แล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันดู
โอเค มาชิมกันครับ Let's give it a try. Let's give it a go. Let's give it a whirl ได้หมดเลย แปลว่าลองดูนะฮะ ลองกินดูก็ let's give it a taste. Let's taste it ก็ได้ กล้ากินของฝรั่งไหมที่ฝรั่งซาทำแกงพะแนงหมูให้อย่างให้กินครับ โอเค <laughs> มาหนึ่งคำนะฮะ เราเรียกว่า bite, a bite. Let's take a big bite. คำใหญ่นะฮะอืมความเผ็ดมันเป็นอะไรที่แบบชอบแอบตามนะครับ มันไม่ใช่แบบออกฤทธิ์ทันที ยังยังโอเคอยู่ โอเค Not too spicy. โอ้เริ่มมาแล้วสำหรับคนไทยอาจจะแบบไม่เผ็ดเลย แต่ฝรั่งก็ยังมองว่าเผ็ดนะ อันนี้เผ็ดไหม
ก็ไม่เผ็ดนะคะถือว่ากำลังดี
เผ็ดไหมเออ ไม่เผ็ด <laughs> เบาๆเบาๆ <laughs> เห็นไหมน้ำตาซึม <laughs> น้ำมูกไหลแล้วนะฮะ คนไทยบอกว่าเผ็ดน้อย ฝรั่งบอกอ๋อเผ็ดกลางๆครับพยายามแบบแมนๆนะอ่าแต่ก็สุดท้ายอ่อนแอนะครับผมฝรั่งบางคนก็ทานเผ็ดได้เก่งพอๆกับคนไทยนะ แล้วแต่คน
อ๋อ
ส่วนอดัมอันนี้ก็ทานได้
แล้วอย่างนี้ฝนจะถามชาวต่างชาติหรือว่าลูกค้ายังไงคะว่าอร่อยไม่อร่อยมีวิธีการแนะนำหรือการพูดยังไงบ้างคะ
ถามว่าอร่อยไหม ส่วนใหญ่แล้วเราจะแปลเป็น is it delicious ถ้าเราแปลคำต่อคำ แต่ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งไม่ได้ใช้ delicious ในการถามนะครับ เขาจะใช้ในการบอกเราว่านี่อร่อยมาก this is so Delicious แต่เวลาที่เราจะถามว่าอร่อยไหม ก็จะถามแค่ว่า is it good?
It's a good.
ใช่แค่นี้ is it good?
It's good. มันดีไหม
หรืออ่ามันดีไหมรสชาติดีไหมหรือ
อ๋อ
how does it taste?
How does it taste?
Good ก็คือรสชาติเป็นยังไงบ้าง How does it taste? คำตอบคือ very scrumptious อ่าแถมอีกคำหนึ่ง scrumptious ลองพูดสิ
Scrumptious.
คือแบบอารมณ์แบบแซบหลายหลีหลอกกระดอกกระดี้อะไรเงี้ยแบบแซบหลายนะ อร่อยมากนะครับ ก็เออถ้าเป็นอดัมครับ ถือว่าอร่อยมาก เป็นไงบ้างครับ เต็ม สิบ ได้
สิบสิคะ
โอเค ดีนะครับ โอ้วันนี้อดัมกับน้องฝนได้ทำเมนูแกงพะแนงหมูนะครับ แล้วใน Ep ต่อไปจะทำเมนูอะไรก็ไม่แน่นอนครับ ต้องมาติดตามในรายการเปิดหม้อ Go-Inter ชัด
ชัดเวอ
เวอ
ร์
ร์เจอกันในตอนต่อไปนะครับ ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ส่วนผสมหลักในพริกแกงพะแนงนะคะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแห้ง สิบ เม็ดค่ะ
อืม ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า dried goat pepper
Dry goat pepper.
ไม่ไม่ใช่ paper อันนั้นกระดาษนะ pepper
Pepper.
อ่า ถูกต้องครับอ่าถ้าเสียงยาว paper สระเอ ก็คือกระดาษแต่ pepper สระเอ pepper ก็คืออาจจะเป็นพริกไทยก็ได้ แต่อันนี้คือเออเป็น dried goat pepper คำว่าเกลือเนี่ย หลายคนออกเสียงว่า salt อย่างเงี้ย แต่จริง ๆ มันมีตัว L และตัว T ท้ายคำต้อง salt
Salt.
โอ้ชัดเวอร์จริง ๆ โอ้ว่าชัดเวอร์จริง ๆ